วันนี้มีการมอบเหรียญที่ระลึกตระกูลโนเบลแก่โรงเรียนวชิรวุฒิวิทยาลัย ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ เพื่อเป็นแรงจูงใจและแรงขับเคลื่อนแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและความคิดสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของสังคม เราจะไปติดตามรายงานนี้จากคุณทศวรรษ ทศวรรณครับ
ในแต่ละปีจะมีการมอบรางวัลโนเบลในสาขาต่างๆนะครับ โดยพิจารณาจากผลงานวิจัย ความอัจฉริยะ หรือว่าความเชี่ยวชาญที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติ แต่ว่าประเทศไทยเองยังไม่มีผู้ที่ได้รับรางวัลนี้เลยนะครับ รวมถึงการเสนอชื่อเข้าชิง แต่ว่าวันนี้โรงเรียนวชิรวุฒิวิทยาลัย ได้รับเหรียญที่ระลึกจากตระกูลโนเบล ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างแรงบันดาลใจ ไม่แน่นะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยอาจจะได้รับรางวัลนี้ก็ได้ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรวุฒิกิจกุศลนะครับ ผู้บังคับการโรงเรียนวชิรวุฒิวิทยาลัยครับ อาจารย์ครับ อยากจะให้พูดถึงความรู้สึกในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบเหรียญแล้วก็ได้รับความไว้ใจจากมิสเตอร์เดวิดว่าเราจะผลิตนะครับวัยรุ่นหรือเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศและของโลกได้ครับ
ครับ ครับผม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของประเทศไทยนะครับ
ครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาหรือว่าขับเคลื่อนสังคมไปทางด้านไหนบ้างครับ
ครับคือที่ตั้งใจไว้แล้วได้คุยกับมิสเตอร์เดวิดเนี่ยก็อาจจะใช้แนวทางของ Nobel Prize
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหลายด้านมีทั้งด้านวิทยาศาสตร์และด้านสังคม
ครับผม
แล้วก็ด้านสันติภาพนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะเป็นเป้าหมายให้กับเยาวชนที่ตั้งเป้าสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะรางวัลนี้ทุกคนก็ทราบว่าเป็นรางวัลที่ได้ยาก
อืม ครับ ครับผม ครับผม
นะครับแต่ถ้าเราไม่มีเป้าที่สูงนะครับเราก็ไม่มีความทะเยอทะยานที่จะไปให้ถึง
ครับผม
นะครับส่วนจะไปถึงหรือไม่เนี่ยได้คุยกับมิสเตอร์เดวิดมันมันไม่ใช่ความสำคัญ
ครับครับ
ถ้ามีถือเป็นผลพลอยได้และเป็นรางวัล
ครับผม
แต่ระหว่างทางที่จะทำให้ไปถึงรางวัลนั้นต่างหากที่มีความสำคัญเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมั่นใจว่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมากมาย
อืม ครับครับ
กับประเทศไทยแล้วก็สังคมของโลกนี้นะครับ
ครับผม ครับผม ถือว่าการได้รับเหรียญในครั้งนี้หรือว่าเป็นของที่ระลึก ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจต่อไป อยากจะให้อาจารย์ฝากไปถึงคุณผู้ชมครับว่าเราจะขับเคลื่อนประเทศยังไงบ้างครับ
นะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ด้วยความสุขเนี่ยไม่ใช่อยู่ได้ด้วยคนเก่ง
ครับ
เท่านั้นคนเก่งแต่ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตรัสอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเราจะต้องทำให้คนเป็นคนดี
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านคำนึงถึงคนดี
ครับ
มากกว่าคนเก่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละจะเป็นพื้นฐานของประเทศไทยที่จะทำให้ประเทศเราเดินหน้าและอยู่กันอย่างสงบสุขครับ
ครับผม ครับ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ